ใครอยากถ่ายรูปเรียกได้นะคะเดินได้เดินไปนะคะ ยกมือแล้วนะคะมีป้ายคิวไหมคะกดป้ายคิวนะคะ <laughs> ฟังเพลงไปด้วยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวหนูเดินไปนะคะฟังเพลงต่อไปเลยเนาะเพลงตัวเองเอาเพลงตัวเองมาฝากนะคะเจ็บทุกเช้านะคะ พี่นี่คือร้องได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ งั้นต้องได้ยินเสียงนะคะ ได้ปะได้ยินไหม ร้องเจ็บทุกเช้าได้นะคะเอาตรงนั้นอยากถ่ายรูปเหรอคะได้ ผมไม่ได้อยากถ่ายขอโทษค่ะขอโทษที่มารบกวน อ่ะทางนี้ค่ะโอเค ได้ค่ะมา เอาโอเค ค่ะได้เลยค่ะต่อคิวกันเข้ามาเลยค่ะ50 บาทค่ะ341นะคะมีคะ โอเคขอบคุณค่ะ อะไรนะคะเอาได้ค่ะไหลกล้องใช่ไหม โอเคเดี๋ยวฟังเพลงไปด้วยแล้วกันนะคะ ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ ค่ะอานนท์ถ่ายเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะตามไปส่งนะคะ โอเคค่ะมาเลยค่ะ เพลงหยุดไปนะคะ แต่ครั้งช่วงเวลาไม่ลาสักที ในความฝันทุกคืนที่ฉันมีแค่ได้เห็นเธอตอนหลับตาก็รู้ดีว่าในความจริง เธอนั้นเองไม่มีวันกลับคืนมา มีแต่เสียงของเธอที่ร่ำลาที่ยังย้ำให้ฉันเสียใจ ทิ้งตัว ลงนอนอยากเพียงกอดหมอนและฝันไป รู้ดี เอาไม่ไปไหนละอ่ะ ในวันพรุ่งนี้ เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในฝันนั้นฉันได้มีเธอขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม เพราะมันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่คุ้นเคยและเคยอ้างว้าง รู้ว่าแค่ใครคนหนึ่งหายไป มันทั้งเหงาทุกทีที่หายใจ มันยังห้ามน้ำตาไม่ทนแอบย้ำใจตัวเองเสมอ แต่หันมองไปเจอรูปเธอคราวนั้น กลิ่นปลอกหมอนจางๆที่ข้างกายมันบอกฉันให้คิดถึงเธอ ทิ้งตัว ล้มนอนและเพียงกอดหมอนแล้วฝันไป รู้ดี หัวใจ ไม่อยากให้มันมีวันพรุ่งนี้ เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในฝันหนึ่งฉันได้มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้อง
ลืมตาแล้วไม่เห็น
โอ้ไหนบอกจะร้องไห้ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในทุกเช้าฉันไม่มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ